รีวิวเครื่องเล่นเทปแล้วก็วิทยุนะฮะแล้วก็ Line in นะฮะตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เครื่องนี้ได้ หรือเข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้โดยตรงผ่านช่อง Line in นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เกือบทุกระบบนะฮะระบบ Auto Reverse จะกลับได้แต่ว่าเล่นไปสักพักมันจะ stop นะฮะแต่ว่า เล่นหน้า A หน้าเดียวเนี่ยได้ปกติทุกอย่างนะครับ เป็นระบบสตูดิโอนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ DC นะครับ เป็นยี่ห้อ Sharp นะครับ ตัวนี้โมเดล QT-70 นะครับ Made in Japan นะครับ สีสวยนะ สีออกไข่แล้วนะฮะ ตัวนี้เลข serial ทุกอย่างยังอยู่นะครับ ช่องล้างถ่านสะอาด ไม่ได้ลองถ่านให้นะฮะ ตัวนี้ถ่านเบอร์ C ทั้งหมด 6 ก้อนนะฮะช่องล้างถ่านสะอาด มีไฟ DC นะครับ ก็คือมีหม้อแปลงแถมให้ไฟลบตรงรุ่นเลยนะครับ 9-12 โวลต์นะฮะ แล้วก็หูฟังช่องไมค์อันนี้ช่อง Line in นะฮะ เดี๋ยว test ให้ดูในขั้นตอนต่อไป เริ่มต้นก็เสียบสายไฟนะฮะกับแจ็คที่แถมให้ซื้อไปพร้อมใช้เลยมีแถมให้เลยนะครับ ซื้อไปเสียบใช้งานได้เลยนะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ฟังก์ชันก็จะมี ตัวนี้เลือกระบบเสียงสตูดิโอ mono นะครับ นะฮะส่วนตัวนี้ฟังก์ชันพวกเทป metal แล้วก็พวก chrome นะครับแล้วก็ normal นะครับ อันนี้ฟังก์ชันวิทยุ เทปวิทยุแล้วก็ Line in นะฮะตัวนี้เป็นวิทยุ อันนี้ Line in นะครับด้านบน อันนี้ก็เลือก FM AM FM Stereo FM Mono นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นระบบวิทยุนะเลื่อนขึ้นอันที่2นะครับ ตัวที่3นะครับ อันนี้ AM จูนขึ้นจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วแต่บางพื้นที่นะฮะ ระบบคลื่นแต่ละพื้นที่นะครับ AM ตัวนี้หาคลื่นไม่เจอนะครับ ลอง FM นะครับ FM อันที่2นี่จะเป็น FM Stereo นะฮะสถานะไฟทุกอย่างติดครบนะ
อธิบายที่จริงไหม
นะฮะ FM Stereo นะครับ
คือไอ้ที่บอกสี่โรคร้ายแรงไอ้ที่บอก
โรคไหนก็
อันนี้
ไม่เป็นไร
ช่างมันแล้ว
mono
ศาลฟังแต่ศาลมีสิทธิ์เรียกใครก็ได้มาไต่สวน
นะฮะเลื่อนขึ้นด้านบนนี้จะเป็น mono นะครับ
ได้หมดเลย
เพิ่มอีก
ตรงกลางสเตอริโอนะครับ
ใน อันนี้เป็นอำนาจศาล
นี่ฮะ
อันนี้
สถานะไฟ
เป็นกระบวนการพิจารณาไต่สวน
เสียงของเครื่องนี้ลำโพงด้านซ้ายเนี่ยจะออกดังกับด้านขวา ด้านขวาจะออกเบาๆนิดเดียวนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ปกติ
อธิบายศาลฟัง
นี่ฮะเดี๋ยวจะ test ให้ balance ให้ดู เนี่ยอันนี้ลำโพงด้านขวา
จำไว้นะครับ
ปุ่มก็จะมี volume balance ซ้ายขวานะครับ แล้วก็โทนนะครับ อันนี้ขวานะครับ
ขึ้นมาเพื่อจะไล่พวกนี้ให้ไล่นักการเมืองที่มีอิทธิพลทำชั่วทั้งหลายเอาให้อยู่
อันนี้ซ้ายนะครับ เนี่ยเสียงด้านซ้ายจะดังกว่านะครับถ้ากด balance ด้านหลัง balance ก็คืออยู่ด้านกลางนะฮะ
ไม่ได้
นะฮะ
คุณไปเลย
อ่ะจำไว้นะครับเดี๋ยวสรุปช่วงนี้ก่อนศาลอาญาแผนกคดีอาญานักการเมืองเขาตั้งขึ้นมาเพื่อจับให้ได้ไล่ให้ทันไอ้นักการเมืองพวกนี้คุณจะโกหกไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวผมทดสอบอัด จากวิทยุลงเทปนะครับ กด play บวก record นะครับ ตรงนี้นะฮะ
คุณจะไปจ้างทนาย
เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะครับกอซ้ายกอขวาได้ปกติเลยนะครับ
คุณจะเตรียมมากี่คนช่าง ศาลบอกไม่ได้ให้ถาม
ศาลถามเอง
ศาลจะถามเอง ศาลถามเสร็จปุ๊บ ศาลอาจจะ สงสัยขึ้นมา
เลื่อนลงด้านล่างจะเป็นเทปนะฮะแล้วก็ขวา
คุณจะเตรียมมากี่คนช่างศาลบอกไม่ได้ให้ถาม
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ศาลถามเอง
ศาลจะถามเอง ศาลถามเสร็จปุ๊บ ศาลอาจจะ
ต่อไประบบ reverse นะฮะเดี๋ยวระบบ reverse มัน reverse ได้แต่ว่ามันเล่นไปพักหนึ่งมันจะ stop นะครับ นะฮะแต่เล่นหน้าเดียวได้ปกติหมด นะครับ มันจะ auto stop ให้เองนะฮะอันนี้เวลาม้วนหมดนะฮะสังเกต A นะฮะหน้า A กลับมาหน้า B นะครับ เดี๋ยวมันจะ reverse นะฮะเนี่ยฮะกลับมาหน้า B ได้พักหนึ่งเดี๋ยวจะ auto stop เนี่ยฮะ ประมาณนี้นะครับก็คือ auto reverse เนี่ยตีไปว่าใช้ไม่ได้แต่ auto stop ใช้ได้ มัน reverse ให้แต่ว่า reverse ให้แป๊บเดียวแล้วก็ stop นะครับอันนี้แจ้งแล้วนะครับนะฮะ ต่อไประบบ Line in นะฮะเดี๋ยวทดสอบอัดจากต่อจาก Line in เพื่อเอามาอัดที่เทปหรือว่ามาฟังที่เทปได้นะครับ ต่อ RCA นะฮะตัวนี้ RCA เขียว อ๋อ RCA ดำแดงนะครับ LR นะฮะ แล้วก็เปิดตัวนี้ขึ้นบนสุดนะฮะฟังก์ชันอยู่บนสุดนะครับ ก็เปิดจากอุปกรณ์ภายนอกต่อจากโทรศัพท์นะฮะหรืออุปกรณ์ภายนอกต่างๆเข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับ พักหนึ่งนะครับแจ็คของผม อันนี้แจ็คไม่ค่อยดีนะครับ แจ็ค ของผมไม่ค่อยดีต้องขออภัยแป๊บนึงนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้โดยตรงเลยนะครับ สามารถ DIY ทำเป็นเครื่องรับเครื่องบลูทูธได้นะฮะสำหรับบลูทูธหางปลานะเสียบกับเครื่องนี้แล้วทำเป็นปุ่มบลูทูธได้ ผ่าน Line in ตรงนี้นะครับ Line in วิทยุเทปนะครับ นะฮะ ต่อจากโทรศัพท์เข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เลือกฟังก์ชันเสียง นะฮะ เดี๋ยวลองอัดนะครับ อัดจากอุปกรณ์ภายนอกลงเทปก็กด Play บวก Record เหมือนเดิม โทนปรับได้ปกติหมดนะครับ อันนี้ผมถอดแล้วนะฮะเดี๋ยวลองมาฟังดูนะครับที่อัดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเทปนะครับขวา นี่ที่อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นวันฮิตเลยนะครับคือ
ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อยนะฮะตัวนี้ Reverse ได้แต่เล่นสักพักแล้วหยุด เนี่ยฮะเล่น reverse ได้แต่ว่าสักพักมันจะ stop นะครับแล้วจะกลับมาเล่นหน้า A ใหม่ เลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินปกตินะครับ
恋しい帰らぬパパが
กรอให้ดูนะฮะกอซ้ายนะครับ กอขวานะเลขเคาน์เตอร์ทุกอย่างเดินสถานะไฟติดครบเลย
浮かぶ笑顔
reverse ไปแป๊บนึง
さざ波さざ波
นะฮะ
浮かぶ
กรณีไม่อยากมันให้มัน auto stop เรากดลงนะกดปุ่มด้านหลังนี้ลงนะครับ ถ้ากดขึ้นมันจะ auto stop นะครับ ถ้ากดลงมันจะ reverse ถ้าไปต่อไม่ได้มันก็จะ reverse กลับมาที่หน้า A ให้
笑顔
เดี๋ยวยกตัวอย่างนะครับปึ๊บ
私は
reverse มาหน้า B
秋の笑顔
มันจะ reverse เองนะครับ
秋のさざ波浮かぶ笑顔私は恋しい帰らぬパパが
ประมาณนี้นะครับ แจ้งแล้วนะฮะระบบ reverse ก็คือ reverse ให้ได้แป๊บเดียว แล้วก็กลับมาเล่นหน้า A ใหม่ก็คือ reverse ไป B เลยไม่ได้นะครับ โอเคครับก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ